ห้างเอ็มโพเรียมนะคะนำโดยคุณวิกกี้ออนทิลาร่วมกับชูชัยไดมอนด์นะคะโดยคุณชูชัยจัดงานใหญ่นะคะชูชัยไดมอนด์ X Emporium แฟชั่นโชว์สุดว้าวนะคะภายใต้ธีม Born Again เวอร์ชันใหม่เอี่ยมนะคะที่ได้ขนเครื่องเพชรแท้สุดอลังการของคุณชูชัยมาจัดแสดงโชว์นะคะนำทีมโดยนางแบบคนดังสาวโยชิลิลดานะคะที่มาพร้อมกับสร้อยเพชรมากกว่า 40 กะรัตในตำนาน ที่นางงามจักรวาลคนสวยนะคะนาตาลีเกียวบว่าเคยใส่มาแล้วพร้อมด้วยคู่รัก LGBTQ นะคะหนุ่มแอนดิวแล้วก็หนุ่มก้ามาเดินแบบคู่กันเป็นครั้งแรกในชีวิต นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดกิจกรรมการประมูลเพชรหรูนะคะจำนวน 5 ชิ้นที่ได้ออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะเพียงชิ้นเดียวในโลกพร้อมด้วย big surprise นะคะจากดาราหนุ่มหล่อนะคะหนุ่มบิ๊กทองภูมิที่ได้นำแหวนเพชรเม็ดโตนะคะมามอบให้กับคุณชูชัยเพื่อเฉลิมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
พี่ไม่ได้จัดงานตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะแล้วก็มีคนถามว่าถ้าปีนี้ไม่จัดอะไรเหรอบังเอิญทาง Emporium เรารักกันเลย collab กันเลยเกิดงานนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็เราก็เจอน้องเนาะน่ารักกับที่โดนรังแก ก็อยากปลอบใจน้องเขาเพื่อเป็นตัวอย่างของสังคมว่า LGBT ที่เป็นคนดีมีเยอะ ส่วนคนชั่วก็ไปอยู่ในคุก อย่าไปยุ่งกับชีวิตของสังคมไทย แล้วก็มาเจอน้องบิ๊ก โอ้โห คนนี้ซ่าสุดใจขาดดิ้น เป็นคนที่พูดจาและสะใจมาก
ชอบไหมล่ะ <laughs> วันนี้เจอวันนี้เริ่มตกหลุมรักแล้วใช่ไหมล่ะ
ต้องร้องเพลง Falling in Love
เฮ้ยคุณอย่าลืมคนนี้นะ คนนี้ว่าที่แฟนของเราคนต่อไปนะ
จัดเลย
ว่าไงคุณโยชิวันนี้
คือเธอจะคบใครไม่ว่า แต่ถ้าเกย์เธอต้องมีฉันเท่านั้น
จบโยชิจับมือจบนะ
เออ
ชอบคนทำงานเก่งใช่ไหม เดี๋ยวเราอ่ะจะขโมยเพชรบ้านเนี้ยมาให้เธอ
<laughs>
โอเคนะ เธออยู่เฉยๆเลย
หนูไม่หารด้วยนะคะ
เธออยากถ่ายคอนเทนต์อะไรเธอถ่ายไปเลย
ตกลงคบฉันเพราะเพชรเหรอ
คบเพราะว่าเราจะ เอากิจการทั้งหมดของเธอ
โอ้ตายแล้วใจถูกใจพี่ happy เนาะเพราะว่าน้องน้องเหนื่อยกันมาก แล้วก็เตรียมงานกันแค่เรื่องยังไม่ถึง15วันเลย ต้องคิด concept ทำอะไร เมื่อคืนพี่นอนตี 3เสียงเราไม่ค่อยมี แล้วตอนนี้ยังสั่นอยู่เลย
เสียงไม่ค่อยมีเพราะอะไรรู้ไหม
ก็เนี่ยจับมือฉันยังสั่น
ฟัง เสียงไม่ค่อยมีโทรศัพท์คุยกับผมอยู่ไง เมื่อคืนอ่ะจริงไหมล่ะ ดึกๆคุยกันจริงไหม
จริง
จบก็เขาชอบเขาแอบเสร็จปุ๊บเราก็โทรถามเขาเลยบอกชอบเราเหรอเออชอบอ่ะเดี๋ยวเราโผล่มาเสร็จเราเซอร์ไพรส์เลยให้แหวนงงไปดิเพราะว่าปกติส่วนมากเขาให้เพชรให้อะไรคนอื่นใช่ปะล่ะเจอเด็กๆอะไรเงี้ยเจอเราให้บ้าง
เขาโกหกลูกน้องว่าจะสั่งทำแหวนให้แม่หรือแฟนทำไปทำมามาสวมให้ฉัน
อืม อ้าวก็เนี่ยเป็นเหมือนทั้งแม่ทั้งแฟนไม่ดีอ่ะ
แหวนนี้นี่คือจริงๆพี่เป็นคนออกแบบ
แหวน
ให้กับน้องเขาชื่อรุ่น The Light ถ้าภาษาฝรั่งเศสก็Le Vie ซึ่งอันนี้ถ้าดูจริงๆเนี่ย อันนึงเป็นหัวใจ อีกอันนึงนี่เป็น triangle หมายถึงไตรสรณะพระพุทธธรรมพระสงฆ์ และอีกอันนึงก็จะเป็นรูปโลก
เป็นไงธรรมะไหมล่ะ
และอีกอันนึงก็คือที่เป็นปฏิบัติธรรมไง
อ่า
ก็คืออริยสัจสี่ สี่ corner แล้ววงนี้แค่นั้นไม่พอนะเป็นจี้ได้ด้วย
เออ
พี่ถ้าออกแบบให้เป็นจี้ก็ได้ เป็นแหวนก็ได้ คิดว่าคิดยากมาก แต่ออกแบบให้เขาเพราะเขาบอกว่าช่วยออกแบบสวยๆให้ผมหน่อย
เขาเห็นเราเป็น
ผมจะไปให้คนที่ผมรักเขาพูดอย่างนี้
ไม่คือเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมไง
พอเขาสวม
มือสั่นเลยแต่เนี้ย
คิดมาก่อนมันเป็นตามสคริปต์หรือว่าคิดมาก่อนว่าไม่
ไม่คิด ก็เขาหลอกเราตลอดคนนี้หลอกคนเก่งจะตาย
หลอกบ้าเลยล่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังบอกเลยเดี๋ยวจะหลอกให้หมดตัว
ไม่ได้หลอกเลยก็บอกให้ทุกคนรู้บอกว่า
แต่ปรากฏคนนี้หลอกยาก
อย่าลืมนะงานนะทุกคน
พี่เป็นคนหลอกยาก เพิ่งหลงเกมก็วงนี้แหละที่ถูกหลอกจริงๆ
อืม
เราเหมือนสาวน้อยๆ ตัวแค่สูง160กว่า
เอาความจริงมาพูด
ตัวเล็กๆเราจะไปสู้อะไรตัวใหญ่เท่านี้ล่ะ
เธอเอาความจริงมาพูด มาถึงบอกนะไม่กล้าบอกรักหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขาเรียกนะ เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวเธอจะเหลิงบอกเราอย่างงี้
อ๋อเดี๋ยวบอก เขาเจอปุ๊บบอกเธอรักฉันไหม
เธอรักฉันไหมล่ะ
ฉัน เจอเธอปุ๊บแล้วเธอบอกรักฉันก็ spoil เธอสิ
แต่ถ้าเธอไม่รักอะเธอก็ไม่คุยกับฉันนะถูกปะล่ะ
เอาแค่ชอบ แค่ชอบเราดูกันอยู่
อ๋อมีดูดูกันอยู่เหรอ
ดูกันอยู่
พี่ชูชัยชอบอะไรในตัวบิ๊กเพราะว่าบิ๊กเนี่ยอยู่ใน
เราดูจนเบื่อแล้ว
เพราะชื่อนี้ก็คือชอบเลยนะบิ๊ก
จักรวาลเรามาโดยตลอด
เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่
เลขมงคลอะไรครับ
แล้วก็ไปเกิดมังกรฉันรู้หมดเลย
อ๋อมังกรด้วย
มังกรเจอเสือผงาดฟ้า อีมังกรเดี๋ยวโดนฉัน
กูปวดหัว
จุบเลย
โอ้มังกรด้วยมังกรเขามีเลขมงคลไหมครับผม
ก็มังกร ก็ปีมังกร
อืม
ถ้างูเล็กฉันเชิดใส่แต่นี่บังเอิญเป็นมังกรยักษ์อนาคอนด้า
อ๋อ ใช่ เราไม่ใช่มังกรพ่นไฟนะ
มังกรเหินฟ้า
เราไม่ใช่มังกรพ่นไฟอันนี้บอกเรามังกรพ่นน้ำ
พี่พูดเล่นนะ เพราะเขาชอบแซวพี่ตลอดเวลา
ไม่แซวหรอกเธอมันคนทะลึ่งไง
นี่คุยกันทีนึงเป็นชั่วโมงเลยนะไม่ยอมวางสาย
เธอมันคนทะลึ่งไง อืมตัว
แล้วตอนจุ๊บกันเมื่อกี้รู้สึก
แต่ฉันเป็นคนเรียบร้อย กลายเป็นฉันติดทะลึ่งของเธอมันนิดหน่อย
แล้วตอนเมื่อกี้จุ๊บเป็นไงครับ
ตื่นเต้นน่ะ
อ่ารู้สึกไงรู้สึกไง
อันนี้เป็นการทักทายหรือเป็นการยังไงปกติ
จุบอีกทีสิ
โยชิมาทำไมตำนานโยชิมาทำไม เดี๋ยวก่อนคุณกรุณาสงสารคุณโยชิของเราด้วยกลับมาก่อนแป๊บนึง
ไม่โยชิก็เป็นเจ้าของมีมแล้วโยชิมาทำไม
โยชิมาทำไมตรงเนี้ยโยชิว่าไงโยชิก็มาดูเหม็นกินความรักแต่ถ้าอยากได้อะโยชิก็
อันนี้คือโยชิว่าทำไมนะ
inbox มาหาพี่
เห็นไหม
เดี๋ยวพี่ inbox เอง จบอย่าบล็อกนะ
เขามีบอกนะว่า ถ้าผมมีคนอื่นเป็นไรไหมบอก มนุษย์เราอ่ะนะ เหมือนกินหูฉลามทุกวัน บางครั้งก็อยากกินเป็ดปักกิ่ง
อืม อ่า
อยากกินส้มตำใช่ไหมว่า แต่อยู่ฉันเธอต้องมีฉันคนเดียว จบแค่นี้ไปมีใครไปเลย
อืม
แต่ไม่ได้จะรับรู้
อืม
บอกเธอใจกว้างนะผมชอบ
ใช่เหรอวะ
ก็เลยบอกว่าพี่ก็เลยบอกว่าพี่ใจกว้างแล้วแต่ของเธอใจใหญ่ไหม ก็บอกที่รู้ๆว่าชื่อเขาใหญ่อยู่แล้ว
ไม่เราบอก ไม่เราบอกเลยโหเราสบายๆชอบอยากอยู่ก็อยู่ทุกคนน่ะมาหาเธอหวังเงินชื่อเสียงเงินทองอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องการอะไรสักอย่างเธอไปเลยเธอไปแจกไปเลย
แต่นี่เขาดีตรงนี้เขาพูดเลยเขาไม่ต้องการอะไรกับพี่
ถึงเวลาจะไปมีคนอื่นไป ฉันมีเซ็กให้เธอไม่ได้เธออยู่ได้ไหมล่ะเธอบอกอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป สบายเราคือเราแก่มากแล้วเราใช้ชีวิตสบาย
อันนี้มันเป็นคำยื่นเพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้ก็บอกว่าทุกอย่างได้ยกเว้นมีเซ็กตรงนี้พี่ชูชัยรู้สึกไงกับ
ได้เพราะปกติพี่ไม่ได้มีเซ็กอะไรมากอยู่แล้ว ให้ผูกใจกันมีความรู้ใจกันแค่นี้ก็ happy แล้ว เราไม่ได้ need ตรงนั้นมากมาย
อย่างนี้เรียกว่าความสัมพันธ์อะไรครับผม
ก็ผูกพันทางใจดูดูกันอยู่
ๆดูดูกันอยู่เหรอ
เราคาดไหมครับว่าจะดูถึงเมื่อไหร่
ถึงชาติหน้าครับผม
อยู่ที่เขาอ่ะ
ดูถึงชาติหน้า
อยู่ที่เขา
จริงๆอ่ะเราเป็นคนสบายๆใครจะมาเป็นแฟนใครจะมาเป็นอะไรกับเราก็เป็นไปเถอะขอให้เป้าหมายคำพูดอะมันไม่มีปัญหาหรอก
แต่เนี่ยรู้จักครั้งแรกคือก็ไปถ่ายละครที่บ้าน
ขอให้เธอมีความสุข
คือตอนนี้อะไร Gen Y Gen Z เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่ารักมาก และน้องเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วกรณีที่มีเหตุเพราะว่า เกิดความเขาเรียกนะหมั่นไส้ พี่งงเอ๊ะมนุษย์เราทำไม ตัณหาไม่เคยกินตัณหาอยากได้อะไรก็แกล้งคนเบียดคนอันนี้คือผิดศีลแต่เขาก็ไปอยู่ในคุกแล้วเนาะ
น่ากลัวว่ะ
ส่วนน้องก็ดังขึ้นดังขึ้นค่ะ เขาบอกหลังจากปัญหาหรือฝนฟ้ามา หลังจากนั้นท้องฟ้าจะสว่างสดใสแล้วใสไหลขึ้นขึ้นขึ้น ปัญหามาปัญญาเกิดโชคดีก็จะมากมาแล้วน้องก็เดินมาเดินเครื่องเพชรของพี่ซึ่งพี่ไม่ได้ให้ใครเดินง่ายๆนะ แต่รักน้องมากก็เป็นเด็กดี แล้วให้ของขวัญด้วย happy เนาะ โอเค อ๋อ น้องโยชิใส่แล้วสวยมาก
ให้เลยไหมครับผม
ตอนนั้นยุคนาตาลีอ่ะใส่ให้ใส่ตอนนี้ อันนี้พี่เก็บไว้รักมาก พี่ไม่ได้ขายนะ เก็บมา20 ปีได้ แต่ตอนนั้นได้เก็บไว้ในเซฟจนมางานนี้เอามาโชว์อีกทีหนึ่ง
อืม
พูดถึงคนที่ประมูลต่างๆนะเขาจะเอาไปทำบุญด้วย
ขอบคุณเพราะ
โอ้ต้อง
ขอบคุณอะไร
ว่ารายได้ส่วนหนึ่งจะแบบไปทำการกุศล
น่ารักมากเลยคือเราคิดว่าประมูลได้ไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่ากันเนาะแต่พี่เชื่อว่าลูกค้าพี่รักพี่ แล้วพี่ก็ขายแบบถูกมากล้านกว่าสตาร์ทไม่กี่แสน พี่เชื่อว่าต้องมีคน bid คือไม่ได้กำไรหรอก แต่ต้องการให้เป็นสีสันของงาน แล้วต้องการให้คนถ้านึกถึงเพชรต้องชูชัยเท่านั้น แค่นี้เองที่พี่ต้องการ